นะครับเอว เย็นไม่ได้แล้วไป ไป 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 ออกข้างหน้าเลย
มันจะมีอีกรอบนึง
ออกข้างนอกแล้วอยู่แล้ว เนี่ยอันนี้เพิ่งจะลงเนี่ยขาวๆเนี่ย
เขาบอกเขาจะมีอีกรอบนึงใช่ไหม
เต้เต้ได้หน้าใหญ่เลยผมใหญ่อย่างนั้น
เนี่ยเสาไฟฟ้าเนี่ยขยับอย่างนี้เลยนะกรุบกรุบกรุบเนี่ย เสาไฟฟ้าเนี่ย
ไม่ว่า ให้กูวิ่งขึ้นวิ่งลงกูไม่ว่า ช่างครับยายถึงข้างล่างแล้วใช่ไหม
ข้างล่างเรียบร้อยแล้วครับ
ยายถึงแล้วนะ สองแปด
ครับ
เอาข้าวไปให้คนนี้เมื่อกี้
ครับ
ไม่เป็นไรครับ รอก่อนได้ครับ